ฮัลโหลได้ยินเขาไหม ได้ยินเขาไหม ฮัลโหลได้ยินเขาไหมอ่ะ ได้ยินเขาไหม เทสไมค์ได้ยินเขาไหม โอเค เราแชร์ ลิงก์ข้างนอก อ่ะ ส่งให้แล้ว คือเขาไลฟ์แล้ว โอเค เขาไลฟ์แล้ว อ่ะเดี๋ยวแชทขึ้น แชทต้องลงมาตรงนี้ อันนี้ลงตรงนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลที่รัก ฮัลโหล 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 เห็นไหม ชุดตัวละคร อือฮึ อ๋อชุด ชุดนี้ละกัน ประมาณนี้ เล่นต่อ เขาเล่นบนมือถือน่ะ <laughs> ขอนะ ได้ยินเขาไหมอ่ะ ที่รักจ๋า ขอนะ พูดกับเขาได้ เออชั้นไหนวะลืม ลืมเฉยเลย ลุงยามอย่ามานะลุงยาม เดี๋ยว เดี๋ยวตกใจ คือตกใจลุงยามไม่ได้หรอก <laughs> ตกใจผีด้วยก็ดี คือยังไง กอดนะ กอดนะที่รัก จึ๊บจึ๊บ เก็บยา เห็นเขาอยู่ไหมอะที่รัก จึ๊บปิดไฟแป๊บ เดี๋ยวลุงยามมา เดี๋ยวนะลืมเก็บอะไรหรือเปล่า สำรวจแป๊บเดี๋ยวลืมเก็บของอีก คือเกมนี้เขาจะลืมเก็บของไม่ได้เลยอะ ลืมแล้วเดี๋ยวพลาด เดี๋ยวต้องวิ่งกลับมาเก็บใหม่ ไม่มีแล้วนะ โคตรมืด มืดอย่างกับอะไรเลย ที่รักจ๋า สองแปด อันนี้มีของอยู่เก็บมา ไปห้องอื่นก่อนดีกว่า เดี๋ยวที่เดี๋ยวเดินกลับมาเก็บใหม่ก็ได้ ห้องนี้เดี๋ยวค่อยเดินกลับมา หืม งงเสียงเหรอ อ๋อ ที่รักจ๋าเขาก่อนนะ ฟังเขาในสตรีมก็ได้ ยังอยู่ห้องนี้ เขาก็ อันนี้คือ มีของไหม ไม่มี อ้าวติดอีก คืออะไร ตรงนี้เคยเก็บไปแล้ว เดี๋ยวก่อน จึ๊บ อ้าว ประตูเปิดเองได้ <laughs> ประตูเปิดเองได้ คืออะไร คืออะไร ประตูเปิดเอง พิมพ์ได้นะที่รัก เขาอ่าน ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่แล้วมั้ง ดูแผนที่แป๊บ คือมันบัง ไว้ตรงนี้ละกัน โอเค ไปห้อง โอเค ไปห้องห้องห้อง ห้องไหน เดินไปดูแป๊บ ลุงยามอย่ามา มาแล้วคือวิ่งไม่ทัน คือห้องมืดมาก อ้าว คือไฟตรงนี้เคยเปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ ถ้าจำไม่ผิด คือปิดได้ไงครับ ไฟปิดเองได้ คืออะไร ไม่มีของ ไปดูห้องอื่น คือเดินยาก เล่นบนมือถือนี่คือ ตรงนี้มีอะไรไหม ยังไม่ได้หรอ หลงทางแป๊บ คือจำไม่ได้ว่าต้องไปเก็บอะไรก่อน อันนี้คือจำไม่ได้นะ เก็บอันนี้ เอ่อไม่ได้หรอ คือแผนที่ ไปห้องไหนก่อน น่าจะเป็น คือลืม <laughs> ลืมว่าต้องไปไหน เดี๋ยว อันนี้คือลืมจริง เดินไม่ถูกแล้ว ลุงยามายัง ยังนะ ห้องนี้ไม่ใช่ จำได้ว่าเคยเข้าห้องหนึ่ง ที่มันเปิดประตูได้ เรื่องห้องไหน คือห้องไหนวะ อันนี้คือลืมจริง ห้องนี้เคยมาแล้ว ห้องเนี้ย จำไม่ได้ว่าต้องเก็บอะไรก่อน คือต้องหารหัสใช่ไหม โอเค เฮ้ น่าจะเปิดเกตได้นี่นะ ถ้าจำไม่ผิดเปิดเกตได้ไม่ใช่หรอ อืม คือลุงยามอย่ามานะ ไปช่วยขอ เปิดเสียง นะ จะได้ Discord มาทำไม คือมาทำไม Discord มีอะไรไหม ตรงนี้น่าจะมีของด้วยนะจำไม่ผิด เฮ้ ของมันหายไปไหนหมด คือ อุ้ย อุ้ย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 เดี๋ยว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  ลุงยาม คือมาทำไม เดินมาไม่รู้ตัว คืออะไร ลุงยามอย่าขึ้นมา
บอก
ไปได้แล้วครับลุงยาม
เดี๋ยวก็หมอก ใจโดยว่า
ไปได้แล้วลุงยาม
เออ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าขึ้น ขึ้นมานี่จบเลยนะทันตัน
เออ
ทางมันตัน
ที่ตัวตัวที่เนี่ย
ทางตัน คือทางตัน
แล้วเอาเจ้าเด้อตั้ง
คือไม่มีทาง
เจ้าเด้อตัวที่เนี่ย
ลุงยามไป คือไม่ได้ทาง
เออ
มันหลบตรงที่เดิมคือมันไม่มีทาง
เออเมื่อไล่เจ้าที่ยังเจ้า ได้แก่
ขึ้นมาจริงดิ ขึ้นมาจริงอ่ะ
เออนั่นเป็นสิ่งของมุม โอ้เจ้าโน่ ฮะ
ขึ้นมาจริงอ่ะ
ก็นั่นเป็นสิ่งของมุม
หาของอยู่ไปยัง
เออ บางทีคือเกียร์ต่างบางทีแป๊ะนะ
ไปยัง
แต่อยู่ว่าบางทีแป๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
บางที
อย่ามอง
มันไปจะได้แม่น
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ไล่เจ้าเบือนที่เจ้าบวช
เสียง เสียงยังอยู่
หลายเบือนของที่เจ้าเตียงไล่เจ้าเออตัวพระเลยองค์เลย ตีเบือนแต่เดือนละล้าน
ยามไปไหนคะ
Ăn
รอให้มันรอให้มันมาแถว แถวหน้าบันไดก่อนแล้วค่อยเดินไปสวนไป น่าจะได้ หรือไม่ได้
เละเลยไปเด็ดไปเด็ดตัวบอก
คือไม่รู้ คือต้องลอง ไม่ลองไม่รู้
เอออืม
คือจำไม่ได้ว่าแผนที่คือต้องไปตรงไหนบ้าง
เออจอยโจเจ้าน้อง
คือ
บอกกองกององ
ต้องไปเก็บของที่ห้อง
อะไรอะเป็นเป็นในบ้านบอกองตัวประติดกันตะเกิน
ไหน อยู่ตรงหน้าบันไดนี้ใช่ไหม
เออเออกองจอยมา
น่าจะ มา ห้องนี้หรือไม่ก็
โอ้ยโอ้ยชอบจอยโจเจ้าน้อง
ห้องสองลบสิบสอง
จอยเลยทำลงบุญเลย
น่าจำถ้าจำไม่ผิด
โจเลยเจ้าน้องได้โอเลเรียงเลย
หรือไม่ก็ไปที่ห้อง
เออตัวองค์เรียงก่อน
สองลบเจ็ด หรือว่าสองลบสิบ เดี๋ยวไปดูสองลบเจ็ดก่อน แล้วค่อยตามด้วย
อายุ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 
สองลบสิบสอง คือจำห้องไม่ได้ว่าต้องไปห้องไหนบ้าง
ยุยุยุ
คือแผนที่ เดี๋ยวสำรวจไปเรื่อยๆแล้วกัน
เจ๊ไม่อะไรเลย
อันนี้แผนที่ห้อง
เจ๊ไม่เจ๊ไม่เจ๊ไม่เข้ามาเจ้าไว้เจ๊ไม่
เดินไปดูก่อนนะ เสียงรอยเท้าเราใช่ไหม คือไม่ใช่ของลุงยามนะ ค่อยๆย่อง คือห้องนี้ก่อนละกัน ห้องนี้เราเคยมาแต่ว่ามันไม่มีของ คือขอหลบยุงหลบขอหลบ ขอหลบลุงยามก่อน จำไม่ผิดนะ คือ จะมีของอยู่ตรงเนี้ย คือเอกสาร ข้างบนโต๊ะก็จะมีเนี่ย มีของให้เก็บอยู่หนึ่งอย่าง คือจำไม่ได้ว่าคืออะไร น่าจะเป็นไอ้นั่นน่ะ เดี๋ยวนะ แต่ว่าเก็บมาแล้ว เดี๋ยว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  เออเก็บมาแล้ว นี่ไม่ใช่
เออ
อันนี้ เหรียญสาม เก้าสาม โอเคห้องนี้ อันนี้น่าจะ ไขปริศนา คือต้องไปห้อง สามห้องนี้หรือเปล่า
ได้ไหน
คิดแป๊บ เอา เฮ้ย <laughs> ประตูเปิดเอง <laughs> นี่คือแมวไม่ของ คืออะไร ประตู ประตูเปิดเอง คืออะไร คือยังไงครับ ประตู เมื่อกี้ประตูตรงนั้น ประตูเปิดเองได้ไง คือลุงยังไม่มาใช่ไหม จะได้ไป
การ
คือหาทางไปไม่ถูกครับ คือยังไงอะจำแผนไม่ได้ แป๊บนึงนะ อืม ขอนึกก่อนว่าต้องมีห้องไหนบ้าง คือจำแผนที่ไม่ได้แผนที่มันจำยาก
ไม่
แป๊บนึงนะคะ
โอเค ไม่ต้องเรา
ขอหยุด ไลฟ์สักครู่ขอไปดูคลิป